พี่วาโต๊ะใจเย็น
ยิงแม่งเลย
ลงยิงดิลงยิงดิโอ้ยลงดิ
หลบดีหลบ
ยิงเออให้มาให้มาให้สัตว์กล้ามาเปล่า
สีเขียวเอาเรื่อง
เกียร์ปั๊มกันเละเลยคันไหนไปคันไหนวะเนี่ย
โทษโทษบางลาย
โอ้โดนรถชน
ยืนรถจะยืนใกล้รถ
ไอ้สัตว์เจ็บไปหนึ่งเจ็บไปหนึ่ง
ยืนใกล้รถ
วิ่งขวาง
ยืนใกล้รถอย่ายืนใกล้รถ
ตายกันหน่อย
ตู้โทรศัพท์ช่วยท่านได้
ไอ้ตำรวจมันอะที่มันชนกันอยู่อ่ะยิงดิ
ตำรวจตำรวจ
ยิงยาง
ตำรวจมาถอยถอยพี่ชน
ยิงไอ้คันที่ชนเนี่ยยิงไง
มาอีกมาอีกถอยเลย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 หมดเยอะหมดเยอะ
ยิงยิงยิงมัน
โอ้ย
ตำรวจทับ โอ้ย
ยางมันก่อนยิงยางมันยิงยางมัน
เฮ้ยถอยถอย
ยิงใกล้รถอย่ายิงใกล้รถ
บอกเยอะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักใหม่
พวกช่วยอยู่เรายืนยิงไป กระจายฝั่งไปกระจายไปซ้ายมันก็ได้นะ
เฮ้ยยิงสวนปะวะรู้สึกเหมือนโดนยิงเลยว่ะ
เอารถปืนกลมาไล่มารถปืนกลมา รถปืนกลมา
ถอยถอยถอยขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้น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 
รถถอย
ไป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 
ผมอยู่ไหนเนี่ย
ระวังรถระวังรถ
มาเป็นคนมา
ไอ้เหี้ยวงพี่วงแตกพี่
ชนได้ป่ะหาจังหวะ
เดี๋ยวชนเดี๋ยวเดี๋ยวชน
เดี๋ยวผมหาอยู่ผมหาอยู่ผมหาอยู่
ถ้าใครอยากชมเรื่องราวเด่นๆก่อนใครอย่าลืมมากดไลค์ถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับมี live stream ทุกวันนะจ๊ะ
เดี๋ยวทำไมผมเห็นพี่ใหญ่อยู่กับที่ปะอ๋อนี่ไง
เฮ้ยผมรู้สึกผมอยู่หลังไอ้นะ
พี่ยางแตกเลยอะ
ปืนเวน
ผมยอมผมรู้
ช่วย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 
ไอ้วาน
ไอ้เฮ้ยเราต้องเปิดฟอร์แล้ว
ก่อนพี่ผม
เอาเร็ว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 ซ่อมรีบซ่อมรีบซ่อมเร็วไอ้ซ่อมที่อื่นดีกว่าไอ้วานตรงนี้ไม่ work ว่ะไอ้เหี้ย
อยู่ทางไอ้เนี่ยอะไรวะเส้นเส้นไอ้เนี่ย
รีบซ่อมเลยรีบซ่อมเร็วเร็ว
คาสิโนมันยิงไล่น้องโอ้
นี่ตำรวจ
ตำรวจตำรวจ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปดิได้เปล่าทันเปล่า
เฮ้ยคัน
ไม่พี่ไม่ได้นะปล่อย
ไปทางหลุดไปทางนั้นเจอสีแดงเฮ้ยมันลงมันลงมันเอ้ยมันลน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 
สีแดงเอาสีแดงเอา หนึ่ง
เดี๋ยวมันไหนเหี้ยมันขึ้นไม่ได้ตรงเนี้ย
ไม่มีทางขึ้น
หนีแบบสุดชีวิตอะ หนีแบบสุดชีวิต
เราขึ้นไม่ได้ไอ้ห่าแม่งพาเดียวก็ผิด
ตามตามตำรวจลูก
คันออฟตำรวจนะ
ไปดักหน้าเนี่ยอ้อมขึ้นได้
เอ้ยซ้ายซ้าย
ไประวังระวังชนเขา
แถวออกเลย
โอ้โห
คนช้าหนึ่งนายจับคนช้าหนึ่งนาย
จับคนช้า จับคนช้าจับคนช้า
ยางแตกยางแตก กูมีลงยิง
จอดเลยพี่
รถตำรวจลงยิงลงยิงลงยิง ยิงมาขึ้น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 มา ไอ้รถตำรวจลงแล้วยิงเลยยิงเลย
ยิงไหนอ่ะลงยิงลงยิง
ยิงขนาดนั้น โอ้ยมันก็ตายอ่ะดูแล้ว
ยังไม่แตก
อุ้ยตำรวจตาย
ตำรวจแตก
ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
ไปตามตามมาตามมา
แตกแตกแตกไปไหนอ่ะ
ลงลงไฮเวย์แล้วนะลงไฮเวย์แล้วนะ
ลงมาซะตกใจเลย
เหี้ยแรงก็เขียวเพื่อนกันไม่ต้องตาย
เออ
ไอ้สัตว์
ลอยเห็นคอนวอยเห็นคอนวอย ปล่อย
ส้ม
สั่งสั่งสนอคอนวอย
ยังไง
ได้ไงได้ไง หลังรอนออ่ะ
เราเพิ่งอย่าเพิ่งเข้านะตำรวจมีป่ะสีขาวเพียบเลยเว้ย
แดงก็มาแล้ว
ปืนกล
มันเอาปืนกลไล่เอาปืนกลไล่
ตำรวจลงตำรวจลง
ลงเอาปืนกลไล่
ลงนี้ได้วะ เฮ้ยมันวิ่งเข้าสอนอไอ้สัตว์
พี่ผมว่าตรงนี้โล่งไปนะพี่
ที่เราไปชิดสอนอไหวปะวะไหวปะวะรอบนอกมันมีพวกคนอื่นช่วยอยู่อะ ชิดสอนอฝั่งเนี้ยเนี่ย
มันมีบ้านกระต๊อบอยู่นะหลบได้อยู่นะ
เนี่ยเข้ามุมนี้ก็ได้พี่มุม
ใครเปิดได้ไอ้โอ้แต่ตำรวจมันอยู่ตรงนั้นเพียบเลย
เฮ้ยกัด
ได้ป่ะ
เออ
เฮ้ยกัดเข้างานแล้วเป็นขบวนอ่ะเดี๋ยวกัดโดนเดี๋ยวกัดโดนลุมเร็วเร็วเร็วกัดโดนลุม
เร็วเร็วเร็ว
หลุดแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมายิง
ตำรวจออกไปคันนึงทำมาโชว์น่ะ
ใครมาเบรกจักเลย
กดกด
เบรกจัก
กัดมันหลุดแล้วเมื่อกี้ไอ้ cover กัดไว้ไงเดี๋ยวกัดมันโดนตำรวจลุม
ไปยิงได้นะเนี่ย
ข้างหลังก็ยิงได้นะใครยิง
ชิดสอนอได้ป่ะชิดสอนอชิดสอนอให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว cover หลังให้
จะ work เหรอเดี๋ยวเหมือนรอบที่แล้วนะไอ้รอบก่อนนู่นน่ะ
เออเออใครเข้าไปตุ๋ยมันอ่ะ
สวย
มันไม่มันจะมีคนมันน่าจะมีรอบนอกช่วยเราอยู่อ่ะใครชิดสอนอได้ป่ะ รถไปจอดตรงนั้นก็ได้หน้าหน้า เอ ที เอ็ม แล้วลงยิงอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะระวังหลังให้ไงที่เหลือไปชิดสอนอเราชิดอยู่นี่
น้องปล่อยแล้วนะ
นั่นแหละด้านนั่นแหละด้านตรงไปเลยเออ
จะได้เข้าเหรอ
เออแล้วก็ได้ซ้ายไปเลยเดี๋ยวดูคุมหลังให้กวินลงคุมหลังไว้คนนึง
มันไล่ยิงจากสอนอ
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจตำรวจ
อันโดนอันโดน
เอาดิ
เดี๋ยวผมลงเองพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ยชั้นสองแม่งนี่
ยังไงไม่หนี
ออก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 ตรงนั้น เขาเป้าตรงนั้นอ่ะ
ตำรวจลงยิง
ตำรวจอยู่บนเด่นเลยไอ้เหี้ยเราชิดสอนอยิงได้เนี่ย
มุมเนี้ยมุมเนี้ยเนี่ย
ยิงครบหลังแล้วที่เหลือชิดได้ชิดได้ชิดได้
ตำรวจออกมาพี่นั่นนั่น
ตำรวจตำรวจ
เกินเอาปืนกลมา
แม่งลงลำบาก
แตกว่ะ
ออกก่อนกัดออกมาก่อนครับ
นี่นะมุมเนี้ย ครบหลังเลย
กวินโคบแถวนั้นไปเลยโคบแถวนั้นไปเลยเดี๋ยวให้คนอื่นขับไล่เอา
รอแป๊บ
ตำรวจรถตำรวจรถตำรวจรถตำรวจ
ตำรวจรถตำรวจเลย
เดี๋ยวไปซ่อมที่อื่นเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
แอบมันก็ได้เอ้ยโอ้ยเหี้ยยิงแม่นว่ะ
พี่ชิบหายลายเดียวกันเดี๋ยวโดนกันเอง
คอยคุมไอ้คนขับรถคอยคุมไว้ไอ้คุมรถตำรวจไว้อย่าให้เข้าใกล้คนมาข้างหลังมารถตำรวจหลังมา
ตำรวจมาพี่
อุ้ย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 
บล็อกตำรวจบล็อกตำรวจไว้ยิงไม่ได้
โดนอะไรวะโดนเฮ้ยมีคนยิงจากบนเขา
พวกไหนวะ
เอ้ยปสองป่าวะ
สีม่วง
น่าจะปสอง
ปสอง
รถยางแตก
สีม่วงไกลขนาดยิงโดนเหรอ
รถยางแตกซ่อมก่อน ตรงยิงเรา cover ให้เพื่อนไว้
มุมนี้ได้วะมุมเนี้ย
ใครเข้ามาชิดกับผมว่า
ไอ้เอานี่แหนนอนจอดนิ่งขนาดนั้นรอยิงไงเนี่ยเออ
ตอนนี้รถพี่ใหญ่อยู่ไหนอ่ะ
หายไปไหนหมดแล้ววะ
อยู่ข้างในสอนอ
อยู่ข้างในสอนออยู่ข้างในสอนอ
ร้านยืนกดไว้เออตำรวจจะได้ออกไม่ได้
ซ่อมแล้วก่อนนะ
โอ้สวยเฮ้ยมาต้นจะล้ม
หลังเข้าหลังยิงหลังยิงนะ
ยิงกดไว้ยิงกดไว้มันยิงกดไว้ตำรวจเห็นป่ะตำรวจออกมายิงกดไว้ยิงกดไว้เออยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้สวย กัดสวยที่หายเมื่อกี้เนี้ย
เจ็บหนัก ตำรวจนะไม่ใช่ผม
คอนวอยขยับเลยเหรอคอนวอยอ่ะ
ใครยิงหลังผม
ยิงหลังก็วินเม็ดนึง
ไม่ใช่เหรอ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ว่าแล้วมันงัดจังเลยเฮีย
ต้องเอาดิอย่างเงี้ย
เฮ้ยตอนนี้ลงติดชิดชิดได้นะชิดได้นะ
ผมผมแนบแล้วผมแนบแล้ว
สองมา โอ้โหชน
เฮ้ยมันโอ้โหมันชนแต่คนวะเอาดิกดดิกดดิ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
บ้ามาดิเก็บมาดิเก็บมาดิ
กดกดยิงกลาง
เมื่อกี้มันชนคนเต็มเลยว่ะ
ว่าแล้วทำไมมันแปลกๆตำรวจอยู่บน อาร์ สามสิบสอง เหรอ
เออมันชนแต่คนเนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอรอรอถ้าเกิดมาอีกรอบเรายิงเลย นึกว่าสีแดงทีแรกอ่ะเอ้ยขาวโถมแล้วเริ่มโถมแล้ว
ขึ้นหลังคาให้ขึ้นหลังคาได้ขึ้นหลังคาไปด้วยคนหนึ่ง
เฮ้ยขาวมันมีปืนกลเนี่ยมันจะเอาปืนกลมาโถมมั้งผมว่าดูแล้วอ่ะมันกำลัง
มาดิเฮียเรายืนอยู่ขนาดนี้มันกล้าออกมาเหรอ อื่นก็เข้าอ่ะถ้ามันออกมา
ไม่ไม่ไม่กล้าออกมาหรอกไอ้พวกนั้น
ไปไปชนอีกชนอีกชนให้รถมันกระจาย
เฮ้ยเขายิงอยู่นี่หว่าเอาปืนกลยิงอยู่นี่
คนกดก็กด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปบังลายเขานะอย่าไปบังลายกระสุนเขานะ
เอาสีขาว
ผมอยู่บนหลังคาสอนอแล้ว
สวยสวย เฮ้ยมีคนขึ้นคอนวอยแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราใช่ป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่โจรใช่ไหม
ไม่ใช่ ไปดูเดี๋ยวลองดูให้ว่าใคร
เออใครชนวะน่ะ ยางยิงยางคอนวอยก่อนนะใครยิงได้เห็นป่ะ
ผมอยู่บนหลังคาสอนอครับมีตำรวจ
กูเองบนหลังคาของกูเอง
ไม่ไม่ผมยิงตัวข้างล่าง
โถมฝั่งนู้นเลยโถมฝั่งนู้นเลยโถมฝั่งนู้นเลยบนหลังคาตำรวจฝั่งนู้นเลย
ใครขึ้นใครขึ้นคอนวอยใครขึ้นคอนวอย
กัดกัดเต็มกัดกัดเต็มตามคอนวอยไปก่อนตำรวจหรือใคร
ตำรวจมั้ง
คอนวอย
ตำรวจตำรวจตำรวจ
โอเคกดโถมเลยโถมเลยโถมฝั่งนั้นเลย ที่หลังสอนอได้นะ
บัมมาให้บัมเลยไหมเข้าบัม
บัมได้บัมเลยที่หลังสอนอได้
ใครแม่งยิงกูวะฮัลโหล
หลังสอนอเฮ้ยยิงบนปืนกลได้บนปืนกลไหนป่ะ
โอ้ยโอ้ย
โดนโดนโดน
แอบเหรอ เฉย
หลังคาเนี่ยพวกเราใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะตรงใต้หลังคา
ได้ยินเสียงคนอยู่ใต้หลังคาว่ะแต่ผมโดนยิงมาอยู่บนหลังคา
พี่พี่อยู่ฝั่งเนี้ย
แปลว่าไม่ควรไม่ไม่ควรขึ้นหลังคา
ลงก่อนไหม
ขึ้นไปก่อนตอนเนี้ย
ขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้นี่
คุมไว้ก่อนเราได้เปรียบ
พี่คอนวอยออกแล้วพี่
ไปไปไป
แล้วลงมาลงมา
พี่ใหญ่มารับผมข้างล่างหน่อย
นี่ไงนี่ฝั่งนี้เห็นเปล่า
เห็นแล้วพี่
สีส้มมาเข้าแล้วเฮ้ยผมโดนใครยิงวะนี่
เรียกคอนวอยมาหาผมไอ้ที่รถซ่อมอยู่นี้
ขึ้นแล้วพี่มา
อยู่ไหนเดี๋ยวจะซ่อมรถแป๊บ
พี่ผมขอรีเกาะได้ไหมอ่ะตอนนี้จะบวกอะไรอีกปะ
รีเลยรีเลย
เดี๋ยวจะแตกก่อนมันเยอะมากสีแดงตรงนี้ตึงเลยไปมาแล้วนะ
มีเสียงยิงแล้ว
ผมเม็ด
พี่ใหญ่นู่นไงตรงนู้นก็ลงได้ปะ
อันนี้มันสีแดงไม่ใช่เหรอที่สับ
แตกคนบอยไปเนี่ย
ใช่ใช่ผมมันน่าจะลงไปข้างล่างจริงนี่
ไอแตกวะของเราอ่ะไม่มีใช่ปะ
ฮะไม่รู้การไม่แตก
ไม่เจอเจเหล็กเจเหล็กสะพานใช่ไหม
ไอ้บาโต๊ดอยู่
เฮ้ยผมไม่เห็นคอนวอยแล้วอ่ะ เห็นคอนวอยแล้ว
ตอนนี้อยู่เจเหล็กอ่ะโฟกัสจุดไหม
เห็นแล้วตอนนี้
เห็นคอนวอยแล้วหลุดสายตาไปตะกี้เนี้ย
นี่ไงความอยู่นี่ไง
ลองเช็คอุโมงค์
อันนี้ไงเจอคอนวอยแล้วเจอคอนวอยแล้วนี่อยู่นี่
ตรงไหนอ่ะ
อยู่
ความอยู่นี่อ่าตรงลงใต้เจเหล็กอ่ะผมส่งจีให้ดีกว่า
เนี่ยพี่ใหญ่แถวเนี้ยแหละ
ไอ้กวินทักจุดๆมากวินทักจุดๆมาเร็วกวินไอ้ผมอยู่กับตุ่มโมอ่ะสองคนสะพานอ่ะบอกจุดไม่ถูกเออนั่นน่ะน่ะกัดไปแล้วกัดไปแล้ว ส่งจีมา
ให้ทักหาใครอ่ะ
ส่งหาผมส่งหาผมผมจะส่งจีให้
เออคอนบอยคว่ำว่ะสีแดงพยายามชนอยู่
คอนวอยแล้ว
สวยเลยหลาน
ไอ้หลาม
รีบมาสมทบเร็ว
มึงมึงทักหากูอ่ะมึงทักหากูแล้วว่าส่งจีมา
สีแดง
โอ้ยโอ้โหตั้ง
อุ้ยเหี้ยเห็นแล้วเห็นแล้วหาเลี่ยมยิงเลยเจอแล้ว
พี่ใหญ่บนสะพานพี่
เฮ้ยกัดอยู่ไหนอะโดนยิงตรงไหนอะ
ไอ้เหี้ยข้างหลังคอนบอย
ข้างหลังคอนวอย
ขึ้นสะพานยิง
เดี๋ยวเรารอรับนะใครก็ได้รอรับทีหลังคอนวอยก็ตรงนี้ดิ
เหี้ยแดงแม่งเยอะจัด
โอ้ยอยู่ตรงรถปะน่ะ
เอาหลุดไปตรงนี้แม่งได้แน่
ยิงเลยลงยิงดิขอคำชั่วหลังเนี่ย
บอยออกตัวแล้ว
เอาชั่วหลังพี่
ลงคอนวอยกันยังอ่ะจะได้ชนคอนวอยให้
แตกนะเอาแตกเอาให้แตก
คนนึงแต่คนนึง
แตกแตกคนนึง
นึงมันซ่อมรถอยู่อ่ะ
อีกคนพี่จีบี
ขึ้นมาเอาเราวะ
ดูให้อยู่พี่
มันไม่เห็นเรานะว่าเป็นเรา
เอาอีกไล่อีกไล่อีกไปไปหาเหลี่ยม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 
ไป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 
ทำงานแบบนินจา
เอาแล้วคนแตกไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่
ตายคอนวอย
คานอยู่รอรอเพื่อนมาช่วยรอเพื่อนมาช่วย รอยิงรอรอยิงรอเพื่อนมาช่วย เอ้ยมันวนอยู่ข้างหลังเราวนอยู่ข้างหลังเราระวัง
ใช่ใช่ใช่พี่
เฮ้ยบัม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 
รถไปไหนรถคอนวอยไปไหนอ่ะเห็นเปล่า
ไม่คนละไม่คันแล้ว
รถคอนวอยอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเห็นเปล่า
ใหญ่เข้ามาโชว์ข้างหลัง
ไม่รู้อ่ะ
สีส้มสีส้ม
แต่ตากูก็ตกว่ะ
ไปไปถอยกันถ้าถ้างั้นอ่ะ
ตามตามตามไปดูดิ
มีคนปลอมตัวเป็นสลัน เฮีย เลย
มีเอาตัวสลันด้วยเหรอวะ
เกาะสาม เหมือนสลันแต่งตัวเหมือนเราเลยเป๊ะๆเลย
ไม่แล้วมันมีชุดเราด้วยเหรอ
ใส่ชุดสูทเขียวก็มองอยู่มันไม่มีตา
เราเปลี่ยนเป็นแก๊งเราดิเปลี่ยนเป็นชื่อแก๊งเก่าดิทั้งนั้นน่ะ
เอามันนั่นเปลี่ยนเปลี่ยนดิ
ใส่เสื้อเก่าก็ได้
เปลี่ยนเสื้ออะไรเปลี่ยนเสื้ออะไร
เสื้อไก่นะไม่ได้เอา
อยู่หน้าคุกอยู่หน้าคุกหน้าคุก
ได้เลยใครใคร
ไม่รู้หรอกว่าตำรวจหรือไม่ใช่เราจับไปปล้นก่อนเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
นี่ว่านี่ว่าตำรวจเหรอนี่ว่า ไม่
เอ๊ะมามาเอาหน่อยมาเอาหน่อยผมขอคนเนี้ยผมขอเลย
ตรงไหนตรงไหน
กำลังไปเป็นคุกครับทาง
ผมอยู่หน้าหน้าคุกเลยเนี่ย
เข้าคุกครับ
อยู่หน้าคุก
บนสะพานลงคุกครับ
คุณกัดแบงค์นะครับ
รถอะไรรถอะไรรถเรา
อะไร
สามห้าเอาสามห้า สีเขียว
โอเคไปเลย
ตาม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  มัน
เอาดิเอาดิเอาดิ
กดพร้อมตัวนี่ตำรวจพร้อมตัวนี่
รู้ไม่รู้ใครมันแต่งเหมือนพวกเรา แม่งให้ได้
ไหนคันไหนที่งัด
นั่นไงพี่ที่งัดอยู่อ่ะ
หายแล้วหายแล้ว
ชนกูคว่ำชนกูคว่ำ
สองนะแต่สอง
คว่ำ
คันคว่ำนี่พี่บาโต๊ดปะคันคว่ำนี่พี่บาโต๊ดเหรอ
คันไหนคันไหนคันที่บล็อกอยู่เนี่ยเหรอ
อันนี้รถเสียเขารถเสีย
ใครยิงใครเนี่ย
ลงไม่ได้
ได้ที่ตีดิ
ไปไปไปเอ้า
มึงทุบกู
มาอุ้มมา
อุ้มมันไปปล้นดิอุ้มมันไปปั๊มปล้นดิ
ใครว่าอุ้มดิ
เอาเอามันไปก่อน
อะไรที่เป็นตำรวจอ่ะก็ปล่อยทิ้งไว้เลย
เอาแต่ปืนเอาแต่ปืนมาถ้าเห็นว่าตำรวจเอาแต่ปืนมาเดียว
เฮ้ยเป็นใครวะ
แต่เกาะมันเป็นเกาะตำรวจเลยไม่รู้ด้วยว่ามันปลอมตัวเป็นเราพวกเราไง
มันยังปากดีมันบอก
ปลอมตัวเป็นกูเหรอ
ก่อนดูก่อนว่าเป็นใคร ส่งบัตรประชาชนก่อน
ปลอมเสียงด้วยพูดเสียงกูเนี่ยมาเด็ก
เอ็งพลาดแล้วใส่สีเนี่ย
อุ้มมาแล้วอ่ะ
ปลอมตัวเหรอ
ห้ามอุ้มตำรวจใช่ไหมล่ะ ถ้านายกเขาเห็นเขาน่าจะ
นี่เพื่อนเรา
แล้วปะ หรือเขายังไม่เห็น
ไม่ใช่
เสียงใจเย็นจังไว้นุ่ม
ไปเพื่อนไปเปิดเจอเที่ยวเสือ
ไม่ใช่ ปลอมเป็นเรา
หลายนัดอยู่นะเมื่อกี้กว่าจะ
ปลอมเป็นกูเนี่ย
ปลอมสาม
ก็เป็นใครอะครับ
ยังไงเครื่องปั๊มอ่ะ
ข้างหน้าพี่กำลังเข้าไป
เอออยู่ข้าวไหมครับ
เฮ้ยอย่าบาปกรรมมันเยอะนะ
เขาจะพ้นเราต้องทำมันด้วย
มึงใจดีจังวะ
ก็โต๊ะอ่ะรักษาใช่ยัง
บอกให้มันส่งบัตรมันต้องกลัวปืน
มึงใจดีจังวะ
สี่ห้ากระบอกไม่กลัว
กลัวปืนแล้ว
ไปแล้ว
มันจะมองไม่ค่อยดีอ่ะใจดีหน่อย
มีครับมีมี
ไอ้เหี้ยใจดีจัดเลยมึงน่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมใจดีอยู่แล้ว
ไอ้หลามมันให้คนคนคนน็อกอยู่อ่ะ
เฮ้ยคุยไปก่อนนะเดี๋ยวมา
อาหาร
เออไม่วางกับ
ปืนจ่อยไกลก่อนดื้อ
ขอให้มันขึ้นเครื่องเดียวเนี่ย
เดี๋ยวปืนจ่อเลยเอามากี่เครื่อง
ละใครจะปั๊มเครื่องเดียว
โอ้จะขึ้นไปได้เครื่องเดียว
หลบหลบทุกคนหลบออกมาให้ไกลๆเลยแล้วจ่อไว้
อุ้มก่อนแล้วค่อยปั๊ม
เอ้ย
ไอ้สีส้มมาใหม่วะ
เออถามมาดิถามมาดิ
มาทำไมเนี่ยพวกมึงเหรอเลยว่าไง
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอา
เอา
เลยเอาเลยเอาเลย
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
เออรู้ได้ไงวะยิงแม่งไปเลย
โอ้ยโทษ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 ตำรวจ
ตำรวจเหรอแล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ
จี พี เอส
อ๋ออ๋อตำรวจ
ไปโดนแทง
สีแดงได้คุณบอยนะตอนนี้ ก็คุณบอยก็อยู่ที่สีแดง
เข้าในเข้าใน
วิ่งเข้าในวิ่งเข้าใน
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยตำรวจมา
ไอ้ที่ตำรวจมาได้ไง
เข้าข้างในให้หมด
ปั๊มมันได้ไหมผมกำลังเข้าไปปั๊มนะผมจะปั๊มมันเลยป่ะ
ปั๊มเลยครับปั๊มเลยปั๊มเลย
แล้วยังไงมาได้ยังไงฮัลโหล
จากฟอนนะตำรวจมันมี
เออมันมีมันมีแต่ว่ามันเออเป็นตำรวจไอ้ที่นี่เป็นตำรวจ
มาช่วยผมคนนึง
เก่งจังเลยนะ ดูดิหนุ่มใครวะฮะเป็นใคร
แม่รู้แล้วว่าแกเป็นใคร โอ้ยไอ้บ้า อุตส่าห์ใจดีให้ข้าวให้น้ำทำไมทำอย่างนี้
รู้ยังว่ากูคือใคร
เออรู้รู้แล้วอ้าว